สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วเนาะจ้า ยายเย็นสิพามาแกง แกงหยัง แกงหน่อไม้ส้มจ้า แกงปลาย่างใส่หน่อไม้ส้มเนาะ ปลาย่างที่พี่สาวส่งมาให้มื้อนั้นล่ะจ้า ที่ยายเย็นเอาลงคลิปเนาะ ปลาย่าง ปลาค่อจ้า ปลาค่อย่างมาแล้วเนาะ ตากแดดแห้งแล้วจ้า มีปลาย่างแล้วก็มีหน่อไม้ส้มจ้า หน่อไม้ส้มนี่ก็พี่สาวก็ส่งมาให้จากบ้านคือกันจ้า ส่งมาให้ตั้งแต่ก่อนโควิดครั้งที่แล้วเนาะจ้าเนาะ ส่งมาให้ประมาณ 4-5 ขวดนี่ล่ะจ้า ไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะ หน่อไม้ส้มบ้านเฮาจ้ะ มันจะอ่อน จะอ่อนดีจ้า หน่อไม้ส้มบ้านๆ เฮ็ดเองจ้ะ หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง พี่สาวเพิ่นเฮ็ดเองเนาะ เพิ่นฝากมาให้น้องกินจ้า มีปลาแห้ง มีหน่อไม้ส้ม แล้วก็มีต้นหอมจ้ะ มีต้นหอม มีแมงลักจ้ะ ใบแมงลักเนาะ บ้านยายเย็นก็เอิ้นผักอีตู่เนาะจ้ะ ก็มี ยายเย็นก็ใส่ตำพริกจ้ะ ตำพริกแล้วก็ใส่กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ หัวหอมบ่มี มื้อนี้ก็เลยใส่ใบบักกูดกับตะไคร้แทนเนาะจ้ะ เครื่องแกงก็บ่หลายดอกจ้ะ มีแค่นี้ล่ะจ้ะ กับเกลือเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเกลือยายเย็นสิบ่ทันได้ใส่ดอกเกลือ เพราะว่าบางเทื่อพี่สาวอาจจะใส่กับปลาแห้งมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เทื่อปลาแห้งเค็มเนาะ เฮาก็ยังบ่ต้องใส่จ้ะ เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ผงชูรสจ้ะ ผงชูรส ไผมักก็ใส่เนาะจ้ะเนาะ ไผมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่เนาะจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายเย็นสิใส่ปลาร้าจักหน่อยจ้ะ ปลาร้านางเอก ใส่นางเอกจักหน่อยจ้ะ เพิ่มความนัวจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แกงปลาแห้งจ้ะ แกงปลาแห้งใส่หน่อไม้ส้ม เมนูบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ เมนูบ้านๆ ของอีสานอีกเมนูหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปแกงกับยายเย็นเลยเนาะจ้ะ ไปตั้งหม้อกันเลยเนาะ หม้อเดือดแล้วเนาะจ้า หม้อเดือดแล้วยายเย็นก็สิใส่พริกลงไปเลยจ้า ใส่พริกใส่ตะไคร้ลงไปเลย มือบ่เที่ยงเด้อจ้าเด้อ ขออภัยด้วยเด้อจ้า ยายเย็นก็สิใส่ปลาแห้งลงไปเลยจ้า ใส่ปลาแห้งลงไปต้มก่อนเลย ลงไปต้มก่อนเลยจ้า ปลาแห้ง แกงง่ายๆ จ้ะ แกงง่ายๆ แกงปลาแห้งใส่หน่อไม้ส้ม จะต้มปลาแห้งให้เขาเปื่อยจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแห้งแล้วก็กินยากเนาะจ้ะ ต้มให้แห้งจักหน่อย ให้กินแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทุกท่านทุกบ้านเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องยายเย็นเนาะจ้ะเนาะ ช่องน้อยๆ เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทุกแรงทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปจ้า หอมแล้วจ้ะ หอมกลิ่นปลาแห้งเนาะจ้ะเนาะ ปลาแห้ง ปลาย่างเนาะ หอมกลิ่นออกแล้วจ้า ต้มไปได้สักพักหนึ่ง ยายเย็นก็สิใส่หน่อไม้ส้มแล้วจ้า หน่อไม้ส้มอ่อนดีๆ จ้า หน่อไม้ส้มมาแต่บ้านเนาะ กินกับตำแจ่ว ตำแจ่วพริกเนาะจ้ะเนาะ พริกแดง พริกแดง พริกดิบเฮาเนาะ ที่พี่สาวส่งมามื้อนั้นล่ะจ้ะ ที่ยายลงคลิป แกงง่ายๆ จ้ะ บ่มีเครื่องปรุงหลายเนาะ ปลาร้าก็แล้วแต่ตามชอบเลยจ้ะ ปลาร้าบ่ใส่ก็ได้เนาะ ตามชอบ นี่ยังก็สิใส่ปลาร้าเด้อจ้า ใส่ปลาร้าลงไปจักหน่อย เหยาะลงไปจักหน่อยจ้า ที่จริงตามที่อยู่บ้าน บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ดอกจ้า แต่ว่ายายเย็นบ่ตายโตเนาะจ้ะเนาะ บ่ตายโต เฮาก็แนวใดเฮา มันแซ่บอะจ้ะ มันแซ่บ เฮาก็เฮ็ดใส่เอา ดัดแปลงเอา เดี๋ยวมันเดือดอีกจักหน่อย เดี๋ยวมาซิมกันเนาะจ้ะ มาซิมรสชาติกัน หอมจ้ะ หอม หอมหน่อไม้ส้ม กลิ่นหอมหน่อไม้ส้มกับปลาย่างเนาะจ้ะเนาะ ออกมาหอมห่วยๆ เลยจ้ะ เดือดแล้วจ้า เดือดแล้ว แกงง่ายๆ จ้ะ แกงง่ายๆ ปลาย่างใส่หน่อไม้ส้ม เมนูบ้านๆ นะจ๊ะ เอ๊ย ยังกะสิใส่ต้นหอมเลยเด้อจ้า ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไป ก็สิหอมขึ้นอีกเนาะจ้า สิหอมใบแมงลักอีก ต้นหอม หน่อไม้ส้มแกงใส่ปลาสดก็ได้เด้อจ้า ปลาดุก ปลานิล ปลาข่อ ปลา แล้วแต่ชอบเนาะจ้ะเนาะ ใส่หลายได้หลายปลาเนาะ ดัดแปลงเอา เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะ ซุปก็แซ่บ เอ้ย เย็นซิมก่อนเด้อจ้า ซิมน้ำก่อน ซิมแล้วเมื่อกี้ยายเย็นว่าขาดปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งจ้า ยายเย็นสิใส่ปลาร้าอีกหน่อย พอเลยจ้า แค่นี้พอเลย เอาไปตักใส่ถ้วยกันเลยเนาะจ้า สุกแล้วเนาะจ้า เบิ่งอายนะจ้า อายฮวนๆ อยู่ โอ้ย เป็นตาแซ่บ หอม หอมฮุยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย หอมอะ อิหยังก็ผักอีตู่เนาะ เอาผ้ารองก่อนจ้า เดี๋ยวมันร้อน ตักใส่ถ้วยกันกินเลยจ้า มาจ้า มากินนำยาย สุกแล้วจ้า สุกแล้ว ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วจ้า อายฮวยๆ อยู่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ โอ้ย เหี่ย มีเหี่ยอีกเนาะจ้าเนาะ น้ำซดจ้ะ ซดน้ำ ซดน้ำ น่า สุกแล้วค่ะ แกงปลาย่าง แกงปลาย่างใส่หน่อไม้ส้มจ้า แบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ สุกแล้ว เฮ็ดตามได้เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดตามได้เด้อ แกงคือยายเย็นน่ะจ้า เฮ็ดตามได้ ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แซ่บคือกันจ้า แซ่บคือกัน แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้าเด้อ ปลูกตะไคร้ต้นน้อยๆ ไว้เด้อจ้า กดเลิฟๆ ให้นำแหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเนาะจ้าเนาะ เวลายายลงคลิปก็จะได้บ่พลาดเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ